สวัสดีปีใหม่ตรุษจีน ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ
เฮงเฮงรวยรวย พูดน้อยแต่มั่นคงและแข็งแรงนะฮะแล้วก็มี ผลไม้ห้าอย่างนะครับท่านประธานบอกว่าผลไม้ห้าอย่างนี้ เป็นของไซทีของโจ้หลุยอิมยีและพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมครับ
ตุ้ย
ตุ้ยนี่แปลว่าอะไรผมไม่เข้าใจครับ อ๋อใช่ก็แหมว่าดีบอกแม่บอกยิงได้จะดีหอเก็บแสงแต่ชุดนี้เท่าแก่เขาจองแล้วนะฮะยังมีอีกหลายชุดใช่ไหมครับท่าน
ครับ พอมี จำนวนไม่เยอะนะฮะถ้าอยากให้ท่านน่ะแสดงความจำนง ยกมือเลยครับ
อ่าถ้าท่านใดที่อยากได้ยกมือแล้วก็ติดต่อสอบถามได้นะฮะอ้าวถ่ายรูปก่อน
ครับมองกล้องครับ ไม่ครับไม่ครับ ครับ ครับเดี๋ยวขออีกรูปครับ
น้องโมเอาโทรศัพท์ของ น้องนกถ่ายแล้วเดี๋ยวส่งให้บอสบอสสั่งไว้อ่า บันทึกไว้ด้วยจ้ะ บอสไม่มาครับ แต่ท่านติดธุรกิจอันยิ่งใหญ่ที่ญี่ปุ่นแต่ส่งตัวแทนมา ขอเชิญนะครับผู้ใหญ่ใจดีสี่ชุดและข้างใน เดี๋ยวยืนไว้ก่อนเลยครับขอบคุณมากนะฮะขอบคุณครับ อ่าน้องนกเชิญเลยฮะน้องนก